สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือ Tarot Card เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ Tarot Card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีกุมภ์ Aquarius ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ เป็นการทำนายระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไพ่ที่ได้ สองไม้เท้า สองดาบ หนึ่งดาบ สี่ดาบ หกถ้วย The Fool ราชาถือถ้วย สี่เหรียญ ห้าถ้วย เก้าถ้วย ตัวตนเป็นคนที่ชอบมองอะไรไกลๆตัว จะต้องไปข้างหน้าที่มากกว่าปัจจุบัน เป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบเรื่องทางด้านไอที เทคโนโลยี โซเชียล แต่บางครั้งก็อาจจะมีบ้างที่รู้สึกอ่อนเพลียอ่อนล้า ไม่ค่อยอยากจะตามให้ทันเทคโนโลยีสักเท่าไหร่ บางทีก็เบื่อ เจออุปสรรคบ่อยครั้งแต่ก็ไม่เคยย่อท้อ โชคดีที่ยังมีแบ็กกราวด์หรือมีคนหนุนหลังหรือมีคนสนับสนุนด้านหลังที่ดี การเรียนการศึกษาค่อนข้างจะเป็นคนที่รอบรู้ ชอบศึกษาหรือเรียนรู้ จากรอบๆตัวหรือศึกษาค้นคว้าจากสื่อโซเชียลหรือไอทีหรือทางด้านเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องที่สามารถติดต่อหรือคอนแทคไปยัง ที่ไกลหรือต่างถิ่นต่างแดนไกลได้ มักจะเป็นคน ค่อนข้างเผชิญปัญหา อะไรที่เรียนยากหรือว่าทำได้ยากก็จะพยายามทำ สาขาวิชาคณะสายอาชีพ ที่กำลังเรียนหรือศึกษาอยู่หรืออาจจะเลือกในอนาคต มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ ศิลปศาสตร์ ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ วิทยสถิติ การเงิน การบัญชี การบริหารธุรกิจ การจัดการ บริหารธุรกิจและการบัญชี เทคโนโลยี ทางด้าน เกี่ยวกับ ภูมิอากาศภูมิประเทศ วิทยาการคอมพิวเตอร์ วิศวกรรมด้านฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ การงานอาชีพเหมาะที่จะทำงานบริษัท หรือห้างร้านห้างหุ้นส่วน หรือร้านค้าหรืออะไรที่เกี่ยวกับต่างชาติหรือต่างถิ่นต่างแดน หรืออาจจะเป็นเจ้าของหรือเป็นสินค้าก็ได้ อาจจะไปทำงานต่างประเทศ หรือ contact กับคนต่างชาติหรือต่างถิ่นต่างแดน งานส่วนใหญ่ค่อนข้างจะต้องใช้ ไอ ที ใช้ความรู้ทางด้าน network ประเภทงานประเภทอาชีพชนิดงานชนิดอาชีพที่กำลังทำอยู่หรืออาจจะเลือกในอนาคต นักการเงิน นักบัญชี นักมนุษยศาสตร์ นักสังคมศาสตร์ นักวิชาการ นักวางแผน นักเก็บข้อมูล นักวิจัย นักสถิติ นักแก้ปัญหา ที่ปรึกษา นักโปรแกรมเมอร์ นักเขียนโปรแกรม นักทำเกม นักเขียนเกม นักทำเว็บไซต์ หรืออาจจะทำเกี่ยวกับ การบันทึกบัญชี หรือการทำโปรแกรมสำเร็จรูปให้กับบริษัทต่างๆ เพื่อใช้ ยูทูบเบอร์ นักรีวิวสินค้า หรืออาจจะไปทำงานที่ต่างประเทศ หรืออาจจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามที่ใช้ภาษา ต่างถิ่นต่างแดนต่างๆ การเงิน เงิน รายได้ รายรับ ส่วนใหญ่จะเป็นเงินเดือนหรือจากงานประจำ ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีพอใช้จ่าย ไม่ค่อยมีเหลือเก็บ มักจะจับจ่ายใช้สอยกับของที่ฟุ่มเฟือยหรือของจุกจิกเล็กๆน้อยๆ หรืออาจจะซื้อของที่นำมาใช้ประกอบในการทำงาน อาจจะเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆ ส่วนทางด้านโชคลาภ ไม่มีโชคจากการเสี่ยงหรือการลงทุนใดๆ จะต้องวางแผนการเก็บเงินไว้ให้ดี แล้วก็วางแผนการใช้จ่ายด้วย สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็ให้ระวังในเรื่องของความคิด ความเครียด หรืออาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอ ทำให้อาจจะเป็นลม วูบ หลับในได้ หรืออาจจะมีอาการของความดันต่ำ อุบัติเหตุ อุบัติเหตุใหญ่ๆ ไม่มีทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรัก ครอบครัว คนโสด ช่วงนี้ค่อนข้างจะยุ่งกับการงาน และการแก้ปัญหาต่างๆในเรื่องของงาน ส่วนคนที่ไม่โสด ก็ยังคงรักกันดี แต่ก็มีบ้างให้ระวังในเรื่องของมีเพศเดียวกันมาชอบหรือมาแอบชอบ ยังไม่ได้สารภาพแต่อาจจะมาด้อมๆมองๆ อาจจะทำให้เรารู้สึกแบบไม่ชอบ หรืออาจจะทำให้คู่ของเราเข้าใจผิดได้ อาจจะทำให้เกิดปัญหา เพราะฉะนั้นมีอะไรให้ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน